กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปลองปลายสู่คู่สู่คนทุกเพศทุกวัยนะครับกลับพบกับผมแบงค์ SomTum อีสปอร์ต เสียงอีสานโดยลำโพง แอนลำพัง <laughs> เขาจะผ่านปุ้ย ปืนเทพ เขาจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ วิกฤตอย่างวะ วิกฤตซุ้มที่มายามเขาอะแบบเล่นกากแรงกากเนี่ยเดี๋ยวผมกำลังเก็บแรงนะทุกคน ทั้งเก็บแรงทั้งเฮ็ดคลิปโอ้มันก็สิปวดหัวหน่อยอ่ะ <laughs> ผมเป็นคนมีเวียกนะครับผมบ่ได้ เป็นคนบ่มีเวียกเลย มีคนนะทั้งดาดฟ้าโอ้ยสวยเลยเอ้าเฮ็ดอิหยัง เอ้า ยืนดื้อๆได้ๆให้ยังเพื่อนนี่ยัดหน้าไปเลย อุ้ยมีคนมา เดี๋ยวนะโอ้โหมันมาเต็มตีเลยป่ะเนี่ยเฮ้ยถอยก่อนนอน เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวโอ้ยิงได้ป่ะ โผล่มา สวยเอา น็อกสวยน็อกสอง เอาน็อกสาม ตัวเดียวครับ บ่มาว่ะ สวยน็อกสี่โอ้โหหมดตี DBS ปืนโหดที่โลกลืมนะครับ เสียงปืนนะครับ เดี๋ยวเขาแวะนะ เหลือสามผมลืมไปเนี่ยว่าเกมนี้เขาเล่น3คน อันนี้โหมดซุ่มตีนะทุกคน เดี๋ยวเขาลัดรอมานี่นะครับ เอ้าเดี๋ยว โหหมูเขาถึงยิงว่ะ ชิบหายแล้ว โอ้โหถึกซ้ำ ซอยว่าท่านเลย เฮ้ย โอ้ยหมอนี่มาหลีเอียงตรงนี้ นี่ซ้ำไปเลย โอ้โหหมูเขาเหมือนพาหมูมาตายเลยวะ <laughs> เฮ้ยข้างหน้า อุ้ยสวยเอ้าเดี๋ยว เดี๋ยว ดีเบียดอุ้ยว่าถือ สวยครับสวย ถือได้วัดได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าได้อยู่ <laughs> โอ้โหจะมาชาร์จผมอ่ะ มาละห้อยตีน มาโผล่มา โผล่มาเจอดีเบียดอ่ะโหดิ เอ้าหมูเขายิงเอ้าถึงนอก โอ้ถึงซ้ำละ โอ้เชียด ข้างหน้านะทุกคนอย่างล่าง หมูเก็บไปหมดละ โอ้ย ยุ่งทึ่งนะ ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวใส่ระเบิดนะ เอาระเบิดไฟกันเช็คของ ไป ตรงนี้แหละ เห็นนะน้องเห็นนะ <laughs> โพเหรอ ไป สวยครับนอกเอาชาร์จเลยครับ เอาเดี๋ยว เฮ้ย เอาข้านลงตรงไหนวะมันข้านไปไสเนี่ย โอ้โหปีนหลังคาไม่ได้อีก โมนมากแล้วครับ โอ้โหอุ้ยติดว่ะ เสียดายเนี่ย มาดิ โมมาวะโมมาไปอะไรนะโมมาไปนะ นี่มีสโมกนะมีสโมกนะแต่มันลงผมขึ้นไปชาร์จมันคือผมขึ้นไปเห็นว่ะ โอ้ อ๋อมันแลนมานี่แหละตัวหนึ่งครับ ยังน้อง นี่ยังโอ้นัดเดียวล่วงนะน้องเอ้ยจากว่า DPS เนี่ย ของแท้ไอ้เนี่ย มึงบอกยิงหมูหัวฮะ เฮ้ย มาอีกแล้ววะ เอาข้างหน้ามีอีก สวยเก็บงานเลย สวยครับเก็บไปทีละคนครับ เก็บทีละสองไปเลยนะ โอ้โหนี่มันโด่งตีนนี่ว่ะโอ้โหบวกกันซะหอยตีนซะ โอ้โห เฮ้ยไม่ก็ตัวนึง สวยนอกเก็บงานเลย โอ้ห้อยตีนห้อยปืน กระสุนพุ่นมาแล้วเนี่ย บ้านพังหมดแล้วเนี่ย <laughs> เอ้า คนที่ห้องยิงมันนอกไปอ่ะ สู้กันได้แล้วนี่ว่า มีห้อยตีนนะครับข้างล่างเขาเนี่ย ตรงสโมกเนี่ย เดี๋ยวเช็คนะว่าอยู่ในบ้านบ่ มาอยู่เว้ย มันอยู่ข้างล่างนี่แหละวะปลาชิ่งนะ โอ้โหน็อกสวยครับ เดี๋ยวปลาชิ่งไปอีก เดี๋ยวเขาลงไปสั่งงานนะทุกคน ผมไม่อยากให้มันสูบได้คืออย่างตัวนั้นวะ แล้วจะเป็นปัญหาเอ้ย มาสูบหมูอ๋อนี่อ๋อเห็นพ่อมึงแล้วพ่อมึงแล้ว ยังมีอีกครับ ยังมีอีกนะ เฮ้ยโอ้โหมอนี่มีสกินปืนด้วย เทพทูนี่หว่า เทพทูเหรอเขาต้องเก็บก่อนพยายามเก็บมึงค้านไปใส่แหละ สวยเพื่อกดดันมันนะครับ สร้างความกดดันให้เขานะ มันมีระเบิดเลยว่ะ อยู่ชั้นสองว่ะ เก็บงานเสร็จแล้วเหลือตัวเดียวมาดิ เดี๋ยวมีในศพนี่มีระเบิดวะโอ้โหขอบคุณสำหรับระเบิดครับ เอาโดดลงมาว่ะทุกคน จิวัดเหรอ อ๋อไอหมอนี่นี่ว่าเทพทูอ่ะ มีผู้เดียวนะครับ เทพทู เติมไลน์ดิหมอเนี่ย 11,000 โอ้ 14,000 เท่าไหร่บุ 11,000 อะไรจำไม่ได้ครับแต่มันเป็นยูซีอย่างของเกมเขาแหละ มันเติมไม่เป็นนะครับ ถึงได้ใจเก็บอะไม่ได้ล่ะ <laughs> เอาเรียนมาลงๆเลยบ่น้องสวย ยังนอกอยู่ในหมอนี่ อาจจะมีมูนะครับ อ๋อมูมันตัวนี้มูตัวนี้โอ้โห มาขึ้นมา มาเร็ว มมาว่ะ ไปแล้วทุกคน ยังได้คิวอยู่นะครับ วันนี้มันโด่งตีนนะครับเนี่ยว่ะ รอดมาได้ไงวันนี้ โมเมนต์โศกซอยเลยเนี่ยเบื่อแล้ว หาอยู่บักโดนมาอยู่ตรงนี้อ้าวตายเลย สวย มีคนนะทุกคนอยู่ข้างหน้า เอาระเบิดไปละ สักลูกครับ เอาแบบงามๆเลย ไป โอเค สวยงามจัด ระเบิดไฟตามไป เก็บงานเลย <laughs> โอ้เดี๋ยวโอ้ยเผาเจ้าของว่ะ โอ้แห้งแต่ว่าไฟ มีของให้เก็บบอกครับ โอ้ขอบคุณครับผม บ้านหลังนี้ในวงหาเล่นได้นะ เฮ้ยโอ้โหพอต่อ นิดเดียวอ่ะ มันมีแรงอ่ะมีแรงอ่ะ ทางไหนเพื่อน ซาดบ่ดิ เหรอ มาคนเดียวไอ้มาคนเดียวเลยน้อง บักหลายอยู่คนเลย มาให้เบิดเลยไหม มาลุ่มไอ้นะเด้ออยากลุ่มเลย อยากถูกโดนลุ่มเนี่ยเบิดเลย <laughs> โอ้หายเลยไป มาแล้วอะ นิดเดียวเอา แนบแนบโอ้เกือบตาย สวยครับ เดี๋ยวเขาปั๊มเลือดก่อนเลย โอ้โหป่า ได้ตีมือเจ้าของอีหลีวะ เฮ้ย เขาน่าจะสู้กันนะครับเดี๋ยวเขาใส่ระเบิดเสกอะ ไปเอ้า เก็บงานเลยบ่านี้บ่พลาดรอบนี้บ่พลาด ไม่แล้ววะทางซ้ายนะครับ เอ้าโดดกองจองเอียงวะ ไป ไปละ นี่เสียงไปแล้วครับไปไหน เอ้าแล่นโล่งๆกันสิเนี่ยอ๋อ มันจะปวดวะ <laughs> แล่นโล่งๆกันสิเนี่ย สร้างความสบายใจ ขอบคุณสำหรับกระสุนนะครับ คนเหลือ17นะทุกคน โอ้สโคปหมกมาสวยเลย เอาได้ขินคิวละ โอ้โหอยู่นอกวงโอ้ยสัตว์บ้านจบ ภาพบ้านหลังนี้ในวงนะ อยู่ในวงนี่สวยเลยครับเพราะว่ามีสั่นสองนะ ผมบอกเลยว่ายิงฟรีสปอร์ตอะ แต่บ้านหลังหน้าก็มีครับ มีสองนะ เหมือนจะเป็นบ้านงูอะ เห็นในการแข่งขันเขาบอกว่าบ้านงูเห่าว่าซั่นเด้ดงงูเห่าว่าซั่นเด้เขาว่า <laughs> เฮ้ย เร็ว ขอเสียงหน่อยแล้ว โอ้โหขอเสียงได้ยัง เฮ้ยมีคนยิงมาว่ะ มีเสียงปืนแล้ว พ่อตรงนี้มันปลาหกปวดเว้ย จอดลงนี่อาจจะถึงยิงฟรีนะเพราะเขาไม่เห็นเขา airdrop สวยเลย เอาเหยียบเลยเหยียบเลย โอ้ย บาดผมขี่รถเหยียบมันคือเหยียบยากคามันเด้อ มาซุ่มหนึ่งนะมันคือขับรถเทพซะวะ เอาแล้วไปรอบนี้แหละ โอ้ยมึง นักจูกในตำนานเหรอจูกในตำนานเหรอ จูกกระสุนบ่ได้หรอกสวยครับ คนยิงมากว่ะ ไปก่อนเนาะยิงแล้วหนีนะจากนี้บ่ปลอดภัยว่ะโล่งจัด บ้านหนามีคนครับ นี่แหละชาร์จแล้ว ผมไม่มองเลยนะอ้าวชาร์จโอ้โหโดดลงมาพร้อมเลยมา สวยนอกหนึ่งครับอุ้ย เอาขึ้นหลายตัวแท้เฮ้ย สวยนอกสาม โปรดจำชื่อกูไว้ <laughs> เติมเลือดเติมมาได้พร้อมนะทุกคน เดี๋ยว11คน ข้างหน้าวะ นี่ข้างหน้าในวงนี่ว่ะ เดี๋ยวซ้ำแล้วเข้าไปเล่นในวงนะครับ สวย นี่ ไป มีกระสุนมาความอู้ขอบคุณสำหรับเกราะ ไปเอาไปเปลี่ยนรถนะเพราะว่าผมจับในว่า มันรถมันมักจะ drop อยู่ตรงเนี้ยนี่ smoke ผู้ใดวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยมีเสียงปืนอีกถอยก่อนถอยก่อน เหยียบมันเลยวะ บ่พ่อวะ พี่ไส้ นี่ระเบิดอีกใครอยู่นะเขาออกมาก่อนน่ะโอ้ยเห็นไหม รถ drop พอดีเลย เอาไปล่านะ โอ้เห็นแล้วครับนอนโล่งๆเลย เขายิงในบ้านนะทุกคน <laughs> นอนเป็นกบเลยอ่ะเป็นงูเลยอ่ะ สวยครับ ฮะนี่เสียงอ่ะ นี่เสียงมาทุกคน ข้างหน้าเนี่ย หูวงกับสีบีบ หูรถ ถ้าผมหมดรถจอดไปข้างหลังนี่ เสียดายแล้ววะ ถ้าผมออกไปถึงยิงฟรีแน่เลยอ่ะ มาละเจ็บซะด้วย เฮ้ยขาโพน้อง เฮ้ย โอ้ย ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมมาถึงจุดนี้นะครับถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ